1. รู้ให้เท่าทันว่าคนโง่ต้องการความสนใจ 2. เลือกสงครามที่คุ้มจะสู้ เพราะคนฉลาดนั้นเลือกเก็บพลังไว้ใช้กับสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า 3. ฝึกมองโลกในแง่ร้ายอย่างมีเหตุผล เตรียมใจรับความจริงของโลก ไม่หวังเกินจริง ไม่โลกสวยเกินไป เรียนรู้ว่าจะเกิดเรื่องร้าย ย่อมไม่เสียใจเมื่อมันเกิดขึ้น 4. แกล้งแพ้เพื่อชนะในระยะยาว 5. มองเหตุการณ์จากมุมมองของสติ 6. ใช้ความเมตตาเป็นเกราะกำบัง 7. อย่าสร้างความเสียหายเพิ่มด้วยการยึดติดกับเรื่องในอดีต และ 8 ครับ จงสู้กับตัวเองแทนที่จะสู้กับคนโง่ เพราะศัตรูที่แท้จริงคืออารมณ์ของเราเอง เมื่อควบคุมใจของเราได้ ก็ไม่มีใครนั้นก่อกวนจิตใจของเราได้อีก หวังว่าสิ่งดีๆในตอนนี้ครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณฟังนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ ชอบกันอย่าลืมส่งกำลังใจดีๆมาทักทายกัน กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ